Mr.driver ครับ นี่ครับ ตอนนี้ยืนอยู่ ตรงทางเข้านะครับ สะพานซูตองเป้นะครับ นี่ครับ ทางเข้าครับผม แล้วก็บริเวณด้านในโน่นนะครับ ก็คือเป็นวัดนะครับ แล้วก็จะมีสะพานด้านล่างนะครับ ก็ บ่ายนี้ครับ แดดแรงพอสมควรนะครับ แต่ไม่เป็นไรแล้วเราไปดูไปชมสะพานซูตองเป้พร้อม ๆ กันนะครับ ว่าด้านในของข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรให้เราดูบ้างนะครับ โอเค ถ้างั้นเราก็ไปกันเลยครับผม นี่ครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ สู่สะพาน ซูตองเป้ จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ครับตอนนี้ก็ได้เข้ามาจนถึงข้างในวัดแล้วนะครับ จะมีแบบนี้ครับห้อย ไว้นะครับ คนเขียนแล้วก็ห้อย เป็นภาษา ไทยใหญ่ นะครับ นี่ก็ชื่อคนก็มีภาษาไทยใหญ่ก็มีนะฮะ ครับ นี่เราไปดูบริเวณข้างในนะฮะ ทำไมเป็นเงียบเชียบนะครับ กำลังก่อสร้างครับ ครับ กำลังก่อสร้างกันเลยนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย ต้องเข้าทางไหนล่ะครับ เข้าทางนี้ เป็น เงียบเชียบครับ อันนี้ก็นี่ครับ ป้ายบอก ซูตองเป้ นะครับ เขียนว่าไงสวน ธรรมภูสมะ พุทธศาสนา พุทธศาสนสถานนะครับ นี่ครับ อันนี้เราต้องเดินทางนี้ใช่ไหมฮะ นี่ครับ ถึงแล้วซูตองเป้ครับ นี่นะฮะ อันนี้เราต้องเดินเข้าทางนี้แหละครับ เดินครับ เขามีให้เดินเข้าเราก็เดินเข้าครับ เดินเข้าไปเลยนะครับ เหมือนกับ เป็นอุโมงค์ไม้ไผ่ แล้วก็ มัด เป็นสีขาว โอ้ถ้า บูรณะดีๆนี่สวยเลยนะครับนี่ ครับ เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูสะพานนะครับ นี่ครับ นี่ครับถึงแล้วครับอันนี้ก็คือตัวสะพานนะครับ ซูตองเป้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเริ่มต้นนะครับก็โน้นแหละครับสิ้นสุดตรงโน้นนะครับเห็นไหมครับ ตรงโน้นเลยครับสิ้นสุดเดิน ไปเรื่อยๆตามตรงนี้นะครับเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็ ยาวพอสมควรนะครับ แต่วันนี้ก็คงจะขอตัวไม่เดินนะครับ เพราะว่า แดดร้อนมากนะครับ นี่ครับ นี่ก็ตกแต่งสวยงามครับ บุญรักษา นี่ครับ ตกแต่งได้สวยงามครับ เป็นคล้ายๆ แบบไหนนะครับเขาเรียกอะไร ไม่รู้ครับ จำไม่ได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวไป กราบสักการะนะครับ องค์พระประธานด้านในนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ นี่ก็จะลายรอบไปด้วยแผ่นไม้นะครับ แผ่นป้ายชื่อไม้นะครับ เต็มเลยครับ นี่นะครับ เต็มเลยครับ สองข้างนะครับ ครับเต็มเลยครับ นี่เราไปดูตรงสะพานบ้างครับ ไปดูอีกครั้งครับ ตรงสะพาน นี่ครับ นี่ นะครับ ก็เดินลงไปทางนี้นะครับ เดินตาม สะพานลงไปนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะไปทะลุฝั่งโน้นนะครับ เป็นสะพานซูตองเป้นะครับ ครับ ตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวผลผลิตหมดแล้วครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเดินอีกฝั่งหนึ่งทางเดินรอบวัดนะฮะ นี่ก็จะเป็น โชคลาภ อธิษฐานสำเร็จนะครับ มีป้ายชื่อนะครับ แขวนเต็มคนที่เคยมานะครับ จะหักไหมนี่ เดินไปเดินทางนู้นดีกว่าครับ นะครับป้ายชื่อ เต็มเลยนะครับ ก็กำลังก่อสร้างครับ วิหาร หลังใหม่นะครับก็คงจะสวยพอสมควรเลยแหละครับ รอบหน้านะครับเราค่อยมาดูกันนะครับว่า ก่อสร้างเสร็จก็จะเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับ เข้ามาดูข้างในครับผม นี่ครับ ลายล้อมด้วยป้ายชื่อครับเต็มไปหมดทุกที่ครับ Mr.driver ครับพาเพื่อนๆมาเที่ยวชม สะพานซูตองเป้นะครับ ครับ ทางด้านนี้ก็เป็นทางเดิน อีกแบบหนึ่งนะครับ ครับกำลังก่อสร้าง นะครับ ตรงนี้คืออะไรเอ่ย นี่ครับ ไม่รู้คืออะไรครับก็ คงจะเป็นประเพณีอย่างหนึ่งของพี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับ นี่ครับ มีบาตรอยู่ข้างล่างนะฮะ แล้วก็ทำเป็น ข้างบนเป็นแบบนี้ครับ อันนั้นที่เราเดินเมื่อกี้นะครับ ครับก็ ขอจบคลิปนะครับ พาเที่ยว สะพานซูตองเป้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้พาเดินสะพานครับ เพราะว่า อากาศมันก็ร้อนพอสมควรนะครับ เดินมาตรงนี้บ้างนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง Mr. Driver นะครับผม ขอบคุณครับ